อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกับคุณครูโรสิตาค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ แต่ในวันนี้เราจะขึ้นกันในเรื่องของหลักการเบื้องต้นของการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หลักการเบื้องต้นของการแก้ปัญหานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หนึ่งนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์และพิจารณาปัญหา อย่างเป็นขั้นตอนนะคะ การสำรวจหาสาเหตุของปัญหานั้นๆนะคะ โดยใช้การประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็นร่วมกัน และจัดลำดับความสัมพันธ์ ความสำคัญของปัญหานั้นๆก่อนนะคะ สองนะคะ ก็คือการวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ การวางแผนการแก้ปัญหานะคะ หนึ่ง เราจะต้องประชุมร่วมกันเพื่อเสนอแนวทางการแก้ปัญหา สอง มอบหมายผู้รับผิดชอบในแต่ละงาน สาม จัดลำดับความสำคัญก่อนและหลังนะคะ และสุดท้ายค่ะ กำหนดระยะเวลาของการแก้ปัญหานั้นๆ เพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาได้อย่าง รวดเร็วนั่นเอง และต่อมาค่ะ สี่ สาม นะคะ ก็คือการแก้ปัญหาค่ะ การแก้ปัญหานะคะ จะประกอบไปด้วย สี่ องค์ประกอบด้วยกัน หนึ่ง นะคะ คือการวิเคราะห์และพิจารณาปัญหา สอง การวางแผนแก้ไขปัญหา สาม นะคะ การแก้ปัญหาค่ะ และสุดท้ายค่ะ ก็คือเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบและปรับปรุงในสิ่งที่เราได้วิเคราะห์วางแผนและแก้ไขปัญหานั้นมานะคะ สี่ค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราผ่านขบวนการต่างๆมาหมดแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องตรวจสอบและปรับปรุงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อเป็นการติดตามประเมินผลระหว่างการทำงานนะคะ สองนะคะ ให้คำแนะนำระหว่างการปฏิบัติงาน และสามค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าวิธีการนี้ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั่นเองเลยค่ะ และการแก้ปัญหานะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ก็คือการลองผิดลองถูก คือการแก้ปัญหาโดยการทดลองนะคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังแก้ปัญหาเนี่ย อ่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะคะ การลองผิดลองถูกนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาโดยการใช้การทดลอง ซึ่งเหมาะสำหรับการแก้ปัญหาที่ยังไม่ทราบ แน่ชัดถึงวิธีการของการแก้ปัญหา อย่างเช่นตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะกำลังกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ ในที่นี้เขามีทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ และเขาก็สงสัยว่าชิ้นนี้เนี่ยน่าจะใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมได้ และเขาก็ได้ใส่ลงไป ปรากฏว่าทำไมคะ เขาใส่ไม่ได้ แสดงว่าเขาได้ลองผิดลองถูกหรือยัง เขาได้ลองผิดลองถูกแล้วนะคะ อ่า เมื่อใส่ไม่ได้เราได้ลองในช่องนี้แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ เราก็แค่เปลี่ยนช่องไปใส่ในช่องที่เรายังไม่ใส่ และเด็กผู้ชายคนนี้เขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยการใช้วิธีการลองผิดลองถูกนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ การแก้ปัญหาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตในสังคมของมนุษย์ ซึ่งต้องใช้ ซึ่งต้องการใช้คิดเพื่อแก้ปัญหา โดยพิจารณาจากปัญหาแล้วนะคะ และติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าจะใช้ชีว่าจะใช้วิธีใดในการแก้ปัญหา และติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหา เพื่อให้แน่ใจว่าวิธีการแก้ปัญหานั้นๆนะคะ ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและดีที่สุดนั่นเองแหละค่ะ และนี่นะคะก็คือหลักการของการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ย ตอนนี้หากนักเรียนมีปัญหาอะไร คุณครูคิดว่านักเรียนก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แล้วใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์